อ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับอยู่ผมในคลิปอ่ารีวิว deck ของ Grandfia ก็คือสายใหม่ครับ ที่มันมาในบล็อกศูนย์เก้า ใช่ศูนย์เก้า คือตัวของ Grandfia นั่นเอง อันนี้รูปผมนะไม่ได้เกี่ยว Grandfia มันจะเป็น deck ที่ไม่เหมือนกับอ่าจะจะเชิงว่าเหมือนกับไอ้คาวเดียก็ได้นะ เพราะว่ามันก็เป็นกับ Plant Token แต่ว่าด้วยสายการเล่นใหม่อะมันเป็นสี่ wave ที่ว่ามันก็ดูดีมีระดับหนึ่ง ซึ่งไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นสำหรับ deck ของมันนะนะ ก็ผมจะมารีวิว deck หลักๆ แล้วก็จะมาบอกว่าใน deck ของมันเนี่ย เราจะเน้นอะไรบ้างนะ ซึ่งส่วนตัวนะครับ deck เนี่ยสี่ wave ก็จริง แต่ว่าบางทีอะ counter blast มันก็เหลือ <laughs> counter blast มันเหลือเว้ยแบบ deck เนี่ยมันใช้ soul มันกินมันเล่น soul บ่อย ถามว่า soul soul ขาดไหมก็ไม่ขาด เพราะว่าด้วยเหตุผลประการหนึ่งก็คือ อย่างเห็ดตัวนี้เห็ด mushroom ที่เรารู้จักอยู่แล้วที่ว่าเป็นตัวเก่งของสีเขียว ใช้ยัน ผมไม่แน่ใจว่าใช้ยันไหนนะจะใช้ยันอ่าแวนบล็อกศูนย์สิบก็น่าจะใช้อยู่ใช้ตัวนี้อยู่ ก็ถือว่าปล่อยมาเก่งระดับหนึ่งเลย ก็มีการปริ้นมาให้ใช้ช่วงแรกๆนะ skill เนี่ยมันจะประมาณว่าเอาตัวเองเข้า soul แล้วก็เสก Plant Token สองใบ ก็ถือว่าเก่งแล้วเติม soul ได้เสกเสก rear guard ได้สองตัว แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่า van ของเราเป็น Grandfia เกรดสามมันได้ unit หนึ่งใบบวกเก้าพันแต่ถามว่าถ้าเราไม่เล่นกับ Grandfia แล้วเล่นกับ deck อื่นได้ไหมก็ได้ อยากเอาไปเล่นกับอ่าเลียนอนหรือเอาไปเล่นกับไอคาวิเดียก็ได้เหมือนกันทุกคนเข้าใจเนาะสำหรับ skill ของมัน ก็ถือว่าเป็นตัวเก่งที่ skill active ก็เก่งหลายๆ แล้วก็ deck นี้จะมีตัวตีอย่างตัวของไอตัวส้ม ส้มเกรดสองส้มเกรดสองเนี่ย มันจะมี skill บอกว่าถ้ามันเมื่อลงสนามมาจะเสก Plant Token ได้หนึ่งใบ และเมื่อเริ่มต้น battle phase ของเราอะเสก Plant Token อีกหนึ่งใบ ซึ่งถามว่าพี่แล้วถ้าสนามเรามันเต็มแล้ว Plant Token มันจะไว้ตรงไหนล่ะ ง่ายๆครับ deck นี้เราไม่ได้ใช้แค่ Grandfia อย่างเดียว อันนี้กล้องพอจะจอหน้านะ ขอไปทุกคน deck นี้เราจะเก็บ Plant Token ที่มันมีอลังการอยู่แล้ว แล้วก็มีนี่เลยนะ ตัวนี้เลยเกรดศูนย์มันมีชื่อว่า โนเบโลสเอออ่านชื่อถูกแหละ ไม่รู้แหละ แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ว่าเอา Plant Token อะมาไว้ให้เป็นตัวเอง ซึ่งไอ้ skill van มันก็ประกาศไปแล้วว่าจะเสกตัวนี้มา แล้วก็ Plant Token ทั้งหมดจะกลายเป็น Plant Gauge ให้มันนะ แล้วก็ skill หลักๆอ่ะ ผมจะอธิบายคร่าวๆให้ทุกคนเข้าใจนะ skill หลักของใบเนี้ยคือมันเก็บ plant ได้ และเวลาเราจ่ายค่า cost retire rear guard อ่ะ เราสามารถถอด Plant Token จากในตัวใบนี้ออกไปได้ เพื่อเป็นค่า cost ของการ retire แสดงว่าเหมือนเรามีสนามซ้อนกันอีกทีหนึ่งในช่องกลาง ฟังดูดีไหม ดูดีนะสำหรับคนที่ชอบ Plant Token อย่างผมเป็นต้นอ่ะ ผมเป็น main อ่าอาชาสแตนบิโอนี่หรือไอ้พวก อ่าเขาเรียกว่าไงอะสาย Token ของ Vanguard V กับ G อยู่แล้วเออ Vanguard V กับ Vanguard Premium อยู่แล้ว ถือว่าเป็นตัวเก็บไม่ได้แต่ว่ามันมีข้อจำกัดก็คือ Vanguard ต้องเป็น Grandfia Grandfia มันเสกได้ ตัวอื่นมันเสกไม่ได้ไง ดังนั้น deck นี้ถ้าคนจะเอาไปเล่นพรีเมียมคุณก็ต้องเล่นเล่นเป็น Grandfia ก่อนนะ แล้วก็สไตล์เป็นเสกนี้มาก่อนทำนองนั้นหมดนะ ซึ่งทีนี้ deck เราอ่ะจะใส่ตัวตีประมาณสามตัวหลักๆ ก็คือตัวส้ม แล้วก็อีกสองตัวแป๊บนึงนะผมหยิบจาก deck ก่อนอีกอ่าผมชอบอธิบายแบบนี้มากกว่าเพราะว่ามันรู้สึกง่ายดีนะกล้องอาจจะติดกับนี้ไปหน่อย ตัวตีต่อมาก็คือไอตัวของ Capping Dragon Capping Dragon ผมมีสองใบผมใส่มาสองใบ skill ง่ายๆครับ ลงมาอ่าสามารถจ่ายค่าคอร์สถ้าคุณมี rear guard แถวหลังอะสามใบก็สามารถจ่าย counter blast หนึ่งแล้วก็จั่วถ้าถ้า Vanguard ครบแถวเป็นเกรดสามบวกหนึ่งหมื่นด้วย ก็ถือว่าเป็นตัวตีสองหมื่นสามได้เติมมือโดยการจ่าย blast เดียว ขอแค่เงื่อนไขแถวหลังมีสามใบครบ ซึ่งถามว่าแถวหลังให้มีสามใบครบเนี่ยยากไหมไม่ยากนะเพราะว่าเราเติมบอร์ดได้ชัวร์เลยแล้วถือเป็นตัวตีในระดับหนึ่งถามว่าถ้าหมดประโยชน์เราก็แค่ใช้ skill skill retire มันทิ้งแล้วก็นั่นแหละได้เหมือนกัน ตัวตีต่อมาคือตัวนี้มานะ skill active ครับ ถ้าคุณทำการ persona ใน turn นี้ soul blast หนึ่งเลือกคุณหนึ่งคนหนึ่งใบบวกหนึ่งหมื่นก็แล้วก็มีไอ้คำถามเนาะเงื่อนไขถ้าคุณเคยทำการ persona ใน turn นี้ สามารถส่งผลได้แม้ว่าจะ persona ride จากไปที่อื่น ที่ไม่ใช่ normal ride ก็ตาม ขอแค่ persona ride คุณก็ใช้ skill มันได้ แต่ว่าเลือกหนึ่งใบบวกหนึ่งหมื่นเราเลือกใครล่ะ เราเลือกตัวตีตัวหนึ่งก็คือตัวส้มไม่ก็เป็นตัวของ Capping Dragon แต่ส่วนใหญ่เราจะใส่ตัวส้มมาเป็นตัวตีหลักของ deck นะ เพราะว่าเริ่ม main phase มามาเสกกันไง ตัวต่อมาที่ผมจะนำเสนอใน deck นี้ ก็คงเป็นใครไม่ได้นอกจากตัวนี้ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าคุณใส่ตัวนี้กันไหม เพราะว่ามันเป็นตัว retire หรือบางคนอาจจะใส่เป็นออเดอร์เกรดสองที่มันเป็นสีม่วงตัวโทตัวที่ว่า retire rear guard สองใบจั่วแล้วก็ counter charge ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าจะใส่อยู่แต่ว่าใส่ตัวนี้มาก่อนคือช่วยง่ายกว่านะ active counter blast หนึ่ง retire rear guard คนสองใบกล้องมันกากไปหน่อยไปไม่เป็นไร retire rear guard คนสองใบจั่วหนึ่งแล้วก็บวกเก้าพันก็เป็นตัวเคลียร์บอร์ดแล้วก็ได้เติมมือด้วยในการจ่าย blast เดียว deck นี้มีตัว counter blast ตัวเดียวคือตัวใบนี้อะแล้วก็ไอตัวไอ Capping Dragon อะแต่ Capping Dragon มันใส่มาสองใบไงมันต้องมีโอกาสที่จะโดนทิ้งเหมือนกันเอ่อแล้วก็ถ้า soul เยอะเกินไปผมก็แนะนำเป็นตัวเกรดหนึ่งใบนี้มานะ เมื่อมาสนามลงช่อง rear guard ถ้าคุณมี rear guard เกรดหนึ่ง soul blast หนึ่งจั่วแล้วก็บวกห้าพันบางคนอาจจะไม่ได้ใส่เพราะว่ามันไม่ค่อยนิยมเนาะแต่ผมใส่มาเพราะว่าบางทีมือเราไม่พอไง เราก็ต้องไอ้นี่อีกที trigger อะ trigger ผมใส่เป็นคีแปด คีแปด draw สาม heal สี่ over หนึ่ง จะใส่ draw เพิ่มมันก็กระไรอยู่ เพราะว่า deck นี้มันก็ทำนองนั้นนะมือมันไม่ได้ full ขนาดนั้น แล้วก็ตัว heal มาใหม่ก็คือถ้า vanguard ของเรามีเกรดต่ำกว่า vanguard คู่แข่งก็จะ heal บวกหมื่นเงื่อนไขง่าย การเริ่มหลังแบบเริ่มหลังมาแล้วมันแห่แห่ต้นเกมแรงไง แล้วก็ใช้อันนี้กันไว้ก่อน แล้วก็บางทีจะมีตัวเสริมของแกนโทเค็นอีกตัวหนึ่งอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะผมนะ คุณอย่าลืมออเดอร์วันนี้ด้วยนะ soul blast หนึ่งดูกองสามใบเลือกทิ้งหนึ่งใบทับกอง แล้วเข้าหลุมหนึ่งใบลงช่องในกลางบางทีตัวเราตัวเล่นของเรามันอยู่แบบโซนไงเราก็สามารถสูบมาแล้วก็ call มาได้ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวมาซับเหมือนกัน ตัวมาซับก็คือ skill active อะ active ก็คือถ้า vanguard คุณเป็น Grandfia ในเกรดการ์ด soul blast หนึ่ง call ไปโทเค็นหนึ่งใบ แต่ถ้าเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า call สองใบแทนทำนองนั้นผมนะอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเล่นกันเลย คือ deck list ผมไม่ค่อยอยากให้ดูเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่มีอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่มาใส่สี่ใส่สี่อย่าง พี จี ก็สี่ trigger ก็สี่สี่สี่อย่างเงี้ยยกเว้น draw แบบนี้ครับส่วนใหญ่จะใส่สี่ส่วนใหญ่เลย บางใจก็ใส่สองบางวันก็ใส่มาติดเล็กๆน้อยๆก่อนนะ เราจะไปดูวิธีการเล่นของ deck กันเลยหรือจะอธิบายแบบคร่าวๆเนาะโอเควันนั้นเราก็จะมาเริ่มทำการสับกองการ์ดอืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยสลิปมาลื่นซื้อมาได้ไม่นานเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นว่าผมเบลดีเคนะเนี่ยผมเบลดีเคครับ <laughs> จดมาห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าอืม เปลี่ยนสักใบหนึ่งแล้วกัน เปลี่ยนสับแล้วก็เก็บไว้เพิ่มใบเดียวก็ได้หรือสองเลยหนึ่งสองโอเค ถือว่าดี ขอแค่ไอ้มัสลูมมันอยู่ในมือเราอะสักใบเดียวหรือสองใบก็ถือว่าโอ โอ พี แล้วนะ deck เนี่ยเดี๋ยวส่วนหน้า vanguard เราเล่นเป็นตัวนี้เลย แล้วร่างก็ตามปกติของที่มันมาให้ในบล็อกศูนย์เก้าก่อนนะ มีชื่อว่า คุณชายผู้อ่อนโยน Grandfia อ่า อันนี้จะขอรับบทบาทเป็นคนเริ่ม เอ่อ รับบทบาทเป็นคนเริ่มก่อนแล้วกันนะ โอเค เพราะเธอเราก็จั่วหนึ่ง ขอไปทิ้งเป็นดอกได้แก่สองครับ ขุนนางในอนาคต Grandfia อ่า แบบนี้ เราเริ่มก่อนแล้วก็ไม่ได้จั่ว ก็จบ turn ไปคู่แข่งตีมารับ damage หนึ่ง damage ไม่มี trigger ก็ turn เราจั่วหนึ่งทิ้งคีย์ครับแล้วทิ้งการป้องกันเพื่อกัน ride ride เกรดสองครับ skill เกรดหนึ่งครับ เมื่อถูกอันนี้ก็ ride ทับแล้วก็เสกแพทโทเค็นมาหนึ่งใบ จากนั้นเราก็ call นี่เลย skill ทำงานนะ active เข้า soul เสกโทเค็นสองใบ นี่ มันก็คือการปูบอร์ดดีๆนี่เอง เราจะ call นี้ไปได้ก็ได้นะ อ่ะผม call มา skill มาลงเสกแพน อ่ะแบบนี้ ครับผมนะ ถือว่าบอร์ดเต็มละ เราก็จะเอา ข้างนี้ตีก่อนหนึ่งหมื่น เอา van ตีหมื่นห้าอะไรก็ได้เดี๋ยวเอาตีก่อนเอา van ตีก่อนฮะไอเดอะ trigger เช็ค มี trigger อ่ะเก่งโยอันนี้ตี ห้า แล้วก็จบ turn ไปเขาจะโอ้แห่งเก้าตีมาอ่ะ อ่าเขาเขาแห่เขาไม่น่าจะแห่แล้วนะ ก็กัน เช็คคีออแวน เช็คโอเค เขาจะตีเราไม่เข้าแล้วเขาจะตัดข้างเรา ถ้าเป็นคนนิ่งเนี่ยเขาจะตัดเกมของเรา แบบนี้นะ เราจะเก็บไว้ก็ได้หรือจะนี่ก็ได้แต่ผมมีออเดอร์ไงถ้าเขาตีมาผมก็ถอดได้ ไปเป็นวอลเล่ของตัวเองแล้วก็ turn เราก็ stand ครับ and draw อืมทิ้งคลิแล้วกันนะ trigger ทิ้งหมด ride เกรดสามเอ้ยเอ้ยผมลืมขอไว้ ไอเกรดสองมันบอกว่าในกรณีที่คุณจะ ride เกรดสามอะถ้าคุณมีเกรดหนึ่งใน soul ก็มี plant token อยู่แล้ว คุณสามารถ ride โดยไม่ต้องทิ้งมือเออผมก็ลืม อันนี้ลูกผมนะไม่ต้องไม่ต้องใส่ใจ ride เกรดสาม skill เกรดสามครับ อ่า skill ของแกไอ Grandfia เนาะ soul blast แล้วก็นำไปโทเค็นทั้งหมดมาเป็น plant gauge พอเราจะเสกใบนี้เอง ชื่อว่า โนเบโลสเออจำชื่อยากๆนะ ไม่ใช่หรอกเพิ่งเล่นได้ไม่นาน เราได้มี plant gauge ทั้งหมดสี่ใบละ นี่ไง อ่าก็จะประมาณนี้ เลยสำหรับ deck ผมนะ เราก็จะ call เกรดหนึ่งใบนี้ ตัวทำมาหากินของ deck มันทำหากินของ deck ยังไง เดี๋ยวผมไปฟังก่อน มันบอกว่ามันสามารถจ่าย counter blast หนึ่ง retire rear guard ได้ แล้วก็ skill ตัวของไอเนี้ย กรณีที่คุณจะทำการ retire คุณสามารถถ่ายจ่ายเป็น plant ได้ blast หนึ่ง retire rear guard สองใบ นี่ไง retire แล้วก็จั่ว อู้จั่วสวย แล้วก็บวกห้าพัน ลูกเต๋าผมอยู่ไหนนะ โอเค เจอละ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพ ถ้าผม run text skill ผิดหรืออะไรยังไงก็ขออภัยผมนะ ตัวมันก็จะบวกพลังขึ้นมาห้าพัน แล้วก็ skill ตัวนี้ที่บอกไปมันจะบวกห้าพันกับจำนวน plant ในเกมนะ จากนั้นผมก็จะ call นี่เลยมัสลูม skill มัสลูมเข้า soul เสกไปสอง หนึ่งสองเลือกกรีนหนึ่งใบบวกพันถ้า vanguard เราเป็น Grandfia เกรดสาม เราจะผมจะเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันครับบวกอีกห้าพันเสกกันเยอะละ แล้วก็แพนโทเค็น อย่าลืมนะมันจะกลายเป็นแพนเกต มันจะไม่อยู่ในช่วงนาฬิกาธรรมดามันจะกลายเป็นแพนเกต แบบนี้เลย อ่ะเล่นออเดอร์ ออเดอร์บอกว่าโซบาร์ ดูสามทิ้งหนึ่ง อืม ของดีทั้งนั้น เออทิ้งฮิวมันก็อะไรอยู่นะ ทิ้งเพอเหรออ่ะทิ้งเพอมันก็ได้ สับของการ์ด แล้วก็เลือกชุบ จริงๆถ้าเราเปิดสามมาแล้วเราเจอของเล่นอ่ะมันดีกว่าอีกนะ เออต้องทิ้งเพอ ขอ ส้มมา ขอน้องส้มมาตัวตีไม่มีแล้วอ่ะเสียดาย อ่าโอสนามมาเสกแผ่นได้อ่ะนี่เข้าไป <laughs> กี่ใบแล้วเนี่ย เข้าไปกี่ใบเนี่ยอ่ะ แล้วก็ประกาศ battle phase skill ไอ้ส้มอีก อ่ะเสกแผ่นอีกเออเข้าไป กี่ใบแล้วทุกคน สาม สามหกใบบวกห้าพันในจำนวนหนึ่งใบ มีหกใบหกบวกไปหกห้าหกห้าสามสิบ เขาบอกว่าห้าหกล่ะเฮ้ยไม่ใช่ หกห้าสามสิบแล้วก็ยังไม่มีอะไรมากแล้วก็แวนตีก่อนก็ได้ เพราะว่าเราอาจจะไม่อยากบัตเวฟก็คือเราเริ่มก่อนไง แล้วก็เล่นธรรมดาก็แบบ เดี๋ยวคุณจะแห่ส้มตีสองรอบก็ได้แต่ผมจะไม่ทำมัน ผมไม่ทำดีไหมผมทำดี เป็นคนสองจิตสองใจอ่ะทำไปก็ได้ อันนี้ตี อันนี้หนึ่งหมื่นบวกอีกหมื่นแปดสองหมื่นแปด Grandfia โจมตีหมื่นสาม boost อีก สามสิบเป็นสี่หมื่นสาม เป็นไร first check circle check อ่าโอเคของเล่น ทีนี้ถ้าคุณอยากจะแห่คุณก็แค่ถอดแพนโทเค็นได้ห้าใบ อ่าถอดไปเลยห้าใบ เลือกไปเลยแปดแล้วก็บวกพลังที่มันให้ไป ก็คือถอดไปลงจริงๆ skill อ่ะมันคือ retire rear guard เอ้ย retire rear guard หรือ Plant Token อ่ะ retire ตัวเนี้ยหรือเป็นโทเค็นอ่ะรวมกันห้า สามใบหรือมากกว่าถ้า retire สามได้ stand ถ้า retire เอ้ยถ้า retire สามได้ stand อยู่แล้ว แต่แค่มันจำกัดว่าอย่าเกินห้าใบผมทิ้งลง drop zone ไปห้าแล้ว Plant Token อ่ะมันไม่ได้ลงหลุมไปแล้วมันจะลงไปที่ ไอ deck ของแพนแทนก็คือกองแพนแยกอีกทีหนึ่ง คือ Plant Token มันไม่ได้อยู่ในในเกมนี้อ่ะ เขาเรียกว่าไงไม่ได้อยู่ในสนามเออ ทิ้งไปห้าบวกไปเท่าไหร่ครับ ห้าห้ายี่สิบห้าครับ บวกไปสองหมื่นห้า สองหมื่นห้า แล้วก็ตีเลยสามหมื่นห้าแบบนี้ แล้วก็จบ turn แบบนี้เลย แล้วก็จะเล่นประมาณนี้ที่ผมเล่นนะ อ่าคู่แข่งตีมา เราอาจจะกันสักหน่อยกันหมื่นห้าขอเลยสิคีอ่า trigger van เอาไฟยาวแล้วเนี่ย มี trigger แล้วจะขึ้นมือมือผม อืม ทำไมมือเป็นอย่างนี้ล่ะแต่เขาแห่มากๆผมเอาเผลอเราจะเล่นไม่ได้แต่ผมขอ อ่าเนื่องจากว่าเป็นการ test skill หลักของ combo นะผมจะไม่จุกจิกเรื่องไอ้ damage มาก stand and draw อืมลูกนี้น่าจุกจิก จั่วเดียวเว้ยเฉย เออร์เซน่า จั่วหนึ่ง ลูกนี้น่าจุกจิก damage ช่างมันเถอะ จากนั้นเราก็จะทำการยังไงดีทุกคน ผมไม่มีตัวชุบหลุมอ่ะไม่ได้ใส่ไดแลนท่ามา เออต้องใส่ไดท่ามาละ บ้าชุบหลุมบ้าเอ้ยไม่ได้ใส่มาขอคนนี้ก็ได้ กับคนนี้ เราจะรับเทคเราจำได้มือเราไม่มีเลยละเป็น trigger กับกระจก นะ มามามา skill ไอ้ฟักทองบอกว่าสามารถ soul blast หนึ่งเสกแผ่นสองได้ soul blast หนึ่ง เสกแผ่นสองเข้าไปแผ่นเกต ใช่ไหม soul blast หนึ่งดูดอ๋อมันดูดอยู่แล้ว ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องหลัก skill van ต้องให้ดูดหรือว่า มันไอตัวเนี้ยมันดูดอยู่แล้วผมน่าจะว่าไอตัวเนี้ยน่าจะดูดอยู่แล้ว เออ แล้วก็ skill คนไหนดีอ่ะ skill คนนี้ blast หนึ่ง สุดท้ายสอง จัวหนึ่งบวกเก้าพันจัวหนึ่งโอ้ยโอ้โหได้ออเดอร์มาพอดีเลย เหมือน deck เป็นใจอะ soul blast เลยรออะไรเล่า soul blast เป็นออเดอร์ ดูกองสาม หนึ่งสองสามฮึบ ทิ้งดอเลย อุ้ย กล่องการกระเด็นไม่นับนะ กล่องการกระเด็นไม่นับนะ อ่ะฮะ ชุบได้ครับชุบแป๊บ จะชุบตรงไหนอีกเรื่องหนึ่ง ผมจะชุบเป็นคนนี้แล้วกันเอามาแทนฟักเงาฟักทองเลย ขอโทษนะ มันเปลืองเรียกาศจังเลยอ่ะอันนี้ เข้าโซ เสกแผนสอง มีสามใบเองเหรอ มีสามใบบวกไปไหนวะ มีสามใบมันสามารถสิบห้า โอ้ น้อยคน สกิลอันนี้เกียร์สองเพราะถ้าคนเคยเคยเพอ โซบาเลือกหนึ่งถึงใบบวกหมื่น เลือกเป็นส้มส้มบวกหมื่นไป เออ ไปตั้งเฟสสกิลส้มอ่ะยัดต่อไม่รอแล้วนะยัดไปเลยสี่ตัว อ่ะส้มตีก่อนในเทิร์นนี้ไม่มีแกมเพอผมลืมว่ะแกมเพอ ส้มตีออกสามหมื่น แอนตีสองหมื่นสาม บูดีห้าสิบห้ายี่สิบ เอ้ยไม่ใช่งั้นดิ ห้าสิบห้ายี่สิบเออถูกแล้ว <laughs> งงเลยวะยี่สิบบวกห้ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าให้แวนสามสิบแปดเพอสี่สิบแปด สี่สิบแปดถึงขี้สองได้ถึงร้าย คาเป้ง พีจีอืมไม่ใช่อย่างนี้สิ จบการจะสู้นะ อาแวนรันต่อมา ทิ้งสามใบได้สแตนทิ้งทิ้งแต่ไม่เกินไม่เกินเท่าไหร่ทิ้งสี่ใบ บวกไปสองหมื่น อืม หมดเทิร์น อันนี้เบาตีก่อนเลยสองหมื่น อันนี้ตี สิบสามสิบสามบวกอีก สี่หมื่นสี่สิบสาม สี่สามบวกเพอห้าสิบสามโอเค อ่าก็จะประมาณนี้ก่อนนะ ก็ถือว่าสี่เวฟที่รุนแรงแบบ ใจ เป็นไรเนี่ยก็จะประมาณนี้สำหรับเด็กของมันก่อนนะอ่าเดี๋ยวผมจะ ทำท่าที่แรงที่สุดของเด็กนี้ให้ดูสมมติผมอย่างนี้แหละ ผมขอเอา นี่โมเกะโมเกะมาด้วย เอ้ยไม่ใช่โมเกะโมเกะดิ โฮรุโฮรุมัสลูมเออ อันนี้ผมขอ ไปช่วงที่ว่าเด็กมัน ตีแรงสุดนะอ่ะเพอเราจั่วมาสมมติเราจั่วมาแล้วแล้วก็เพอ แล้วก็จั่ว สมมตินะอันนี้สมมตินะทุกคนอย่าจริงจังผมนะ เพอจั่วใช่ไหม แล้วเราอะสามารถทำงี้ได้อ่ะขยับมาก่อน สมมติว่าเราไม่มีแพนโทเค็นเลย เราก็จะเล่น สองไปนี้ก่อนก็ได้เพราะว่าโซเรามีเยอะ เราขอมาสองตัวถ้าเกิดว่าคุณมีสองตัวคุณยัดไปเลย อ่ะโซบัสสอง โซบัสไปสองนะ เลือกส้ม บวกไปสองหมื่น อันนี้เพอยังไม่นับนะ แล้วก็สกิลตัวนี้บาร์หนึ่ง มีทายากาสองใบมีทายไม่ได้คุณนะ ใช่จัวหนึ่ง จัวได้โอ้ส้ม แล้วก็บวกพาวห้าพัน อ่าโอเค จากนั้น คอ ไอ้มัสลูมสกิลมัสลูมเข้าโซ่ แล้วเป็นสองตัวอ่าแพนเกสโต อันนี้บวกไปอีกห้าพันผลของมัสลูมนะ กินเรียกันหนึ่งใบบวกห้าพัน จากนั้นผมจะคอเกสองใบนี้สกิลเกสองใบนี้เมื่อลงมาเสกแพนได้ ยัดแพนไป คอคนนี้เอพิดากอนบาร์หนึ่งจั่วหกหมื่น โอ้โอเค มันก็จะแรงทั้งสองข้างเลย มือเราจะไม่ได้หนาขนาดนั้น แต่ว่าแลกกับพลังมาก็โอเคเข้าใจได้อยู่ ประกาศ อ่ะ Battle Phase ครับ skill ต้องสองตัวครับ ไปเลย เข้า ครบ โอเค ครบห้าใบแล้ว แล้วก็จะเอาตัวนี้ตีก่อนเลย จะอยู่ที่หมื่น สามหมื่น สามหมื่นห้า บวกเพอร์สี่หมื่นห้า van ตี สองหมื่นสาม อันนี้มีแกนห้าตัว ห้าห้ายี่สิบห้า บวกตัวเองเป็นสามหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่นสามครับ ได้แรกครับ ไม่มี ได้ที่สองครับ ไม่มีครับ โอเค ดวงยังกากเหมือนเดิม skill van ครับ ถอดได้ครับ ถอดตีเลยห้าใบครับ ถอดไปห้าตัว stand บวกไป อ่า บวกไปสองหมื่นห้า บวกไปสองหมื่นห้า อ่า อันนี้ บวกไปสองหมื่นห้า อันนี้ปรับไปเป็นเลขสี่ เอ้ย อันนี้บวกไปห้าพันปรับไปเป็นเลขห้าเลย เลขห้านี่แหละ เออ โห บวกไปสองหมื่นห้า แรงมากเลย แล้วผมก็จะเอาค่านี้ตีก่อนเพราะมันเบา อันนี้บูทไม่ได้เป็นเกียร์สอง อันนี้ตีสองหมื่นสาม บวกเพอร์เป็นสามหมื่นสาม อันนี้บูท อ่ะ อันนี้ตีก่อน เดี๋ยวค่อยบูท อันนี้หมื่น แล้วก็บวกไปอีก ห้าหมื่น ใช่ไหมผมบวกถูกใช่ไหมตอนแรกมันยืนสองหมื่นห้าแล้วผมก็เอาตัวนี้ยืนไปอีก เอาโอนไปอีกสองหมื่นห้า อารมณ์เหมือนไอโมเคโมเคกับไอ ลาลิลาลิลาว่า เอ้ย ลาลิลีน่า เออ เป็น หกหมื่น เพอเจ็ดหมื่น บูทอีก หมื่นสาม เป็นแปดหมื่นสาม แรงไหมทุกคน เวฟสี่โคตรแรงอะแปดหมื่นสามอะ เกือบแสนอะ ถ้ารวมกันนะแสนแน่ๆอะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของการเล่นของเด็กนั้นผมนะ ก็ ผมก็จะขอจบไว้ประมาณเท่านี้ผมนะ ก็คงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่มารับชมรับฟังกันในคลิปสั้นๆนี้นะ เราเจอกันใหม่ใน part หน้าผมนะ สวัสดีครับ